เรียนท่าน รองผู้อำนวยการ ท่านรองขันติโสภาพิษ ท่านศึกษานิเทศท่านผู้บริหารและคณะครูทุกท่านนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงนะครับ
ชัดเจนค่ะ
ครับผม ท่าน เพื่อนผู้บริหารคณะครู ที่รักทุกคนครับ สองปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับ จากนโยบายสโลแกนของพวกเราหนึ่งอำเภอหนึ่งกลุ่มเพื่อความเป็นหนึ่ง นับว่าเป็น โชคดีและก็เป็นจุดแข็งของพวกเราอย่างยิ่งนะครับ เพราะหลังจากที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ของพวกเรา ได้แก้ไขระเบียบ สำนักงานเขตพื้นที่ว่าด้วยกลุ่มส่งเสริมคุณภาพการศึกษาใหม่ ทำให้พวกเรานี่ชาวอำเภอนาเยีย นะทั้งสิบสี่โรงได้ เข้ามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ในการทำงานนั้นเราก็สามารถที่กำหนดยุทธศาสตร์ สร้างความเป็นหนึ่งเดียวสร้างเป้าหมายร่วมกันนะครับ แล้วเราก็ ทั้งสิบสี่โรง ทั้งอำเภอนาเยีย ก็เดินก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ และก็เป็นเรื่องโชคดีอย่างยิ่งที่เรามีพี่เลี้ยงมีทีมงานที่เข้มแข็ง ซึ่ง ทีมงานศึกษานิเทศแล้วก็ท่านรองที่เป็นผู้ดูแลพวกเรา ก็ล้วนแต่เป็นคน เป็นศึกษานิเทศเป็นทีมงานยุคใหม่นะครับที่มีวิสัยทัศน์มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน ที่ถือว่าพวกเรา พร้อมที่จะให้ความร่วมมือถือว่าเป็นทีมงาน ในดวงใจของพวกเรานะครับอย่างยิ่งในช่วง ที่ผ่านมานะครับ ทุกท่านครับเป้าหมายสูงสุดของการจัดการศึกษาก็คือคุณภาพของผู้เรียนนะครับ ในที่นี้คนก็คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการที่จะบริหารให้ไปสู่ความสำเร็จได้ ในการจัดการศึกษาของกลุ่มนาเยียเรานี่จึงมุ่ง ไปที่การพัฒนาครูเป็น ประการสำคัญนะครับ จะเห็นได้ว่า พวกเรานี่ให้ความสำคัญ ในเรื่องของขวัญกำลังใจนะครับมีการยกย่องเชิดชู ครูผู้ที่มีผลงานดีเด่นนะครับมีการพัฒนาศักยภาพด้าน การเรียนการสอน มีการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน งานสนับสนุนอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ท่าน ดร.Piyatanก็ได้ นำเสนอไปบางส่วนนะครับซึ่งผมก็จะได้ เพิ่มเติมในส่วนนี้ว่า ในการส่งเสริมขวัญกำลังใจนั้นกลุ่มของพวกเรา นะครับเป็นมติของคณะผู้บริหารเป็นของคณะกรรมการกลุ่มว่า ในเมื่อมี บุพการีมี ญาติ ที่เป็นสายเลือดโดยตรงนะครับหรือสามีภรรยา ของบุคลากรในกลุ่มเราอาจจะเสียชีวิตด้วยเหตุใดก็ตามพวกเราก็จะ ร่วมไปให้กำลังใจนะครับและร่วมเป็นเกียรติในงาน มงมงคลนี้นะครับเพื่อเป็นการกำลังใจเพื่อให้ พวกเราได้มีกำลังใจที่ต่อสู้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ สองสามปีที่ผ่านมาพวกเราทำเรื่องนี้โดย มาโดยตลอดนะครับ ถึงแม้ว่า มติของพวกเราที่จะ ร่วมให้กำลังใจในงาน ฌาปนกิจหรืองานสวดพระอภิธรรม แต่ละโรงเรียนจะร่วม ทำบุญ ไปแค่โรงเรียนละสองร้อย สิบสี่โรงก็เป็นเงินแค่ สองพันแปดร้อย ถึงมันจะเป็นเงินเพียงเล็กน้อยแต่สิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดพวกเราก็คือการไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเราอยู่ในสภาวะอย่างนั้นเห็นเพื่อนฝูงมาให้กำลังใจใกล้ชิด แค่นี้ ก็คิดคิดดูเองว่าเราจะมีความอบอุ่นมีกำลังใจมากขึ้นขนาดไหนเงินทองไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้นะครับผมให้ความสำคัญจะเห็นว่าถ้ามีงานนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับผมก็จะเชิญชวนพวกเราไปร่วม แทบทุกงานนะครับโดยเฉพาะผมเองก็ต้องเข้าไป ร่วมไม่ว่าจะงานสวดอภิธรรมหรืองานฌาปนกิจ นะครับก็ให้กำลังใจกับพวกเราทุกคนที่เป็นผู้สูญเสียนะครับ เรื่องที่สองที่พวกเรา ได้ทำกันมาโดยตลอดก็คือการ เชิดชูเกียรติ บุคลากรของพวกเรานะครับ ที่ มีผลการปฏิบัติงานที่ดีเด่นดีเยี่ยมนะครับมีการมอบวุฒิบัตรมีการมอบเกียรติบัตรเนื่องในโอกาสต่างๆนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เมื่อสักครู่หลายท่านก็ได้เชิญชวนให้พวกเราได้ส่งผลงานเพื่อเข้ารับ การแข่งขันการประเมินมีหลายคนอาจจะไม่ได้ความสนใจไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องยุ่งยาก นะครับ แต่ หลายครั้ง ที่ผ่านมาหรือหลายๆคนที่ผ่านมาก็แชร์เบื่อหน่ายนะครับมีกิจกรรมอะไรมากมาย นะครับดีเด่นอยู่เป็ดเจ็ดสิบแปดสิบรายการอะไรต่างๆ มันก็จริงนะครับบางทีบางเรื่อง มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกเรานอกหน่วยงานก็ส่งประกวด ในหน่วยงานก็หมดเยอะแยะไม่รู้จะทำอะไร แต่เราก็ให้วิเคราะห์ดูให้ดีนะครับมันเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของการทำงาน เรื่องของคุณภาพ บางทีเราก็ต้อง เอ่อรู้จัก การเตรียมตัวการพัฒนานะครับถ้าเราไม่มีการประเมินมันก็ชี้วัดไม่ได้ว่าเรา ก้าวหน้าหรือประสบความสำเร็จมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราทำเรื่องนี้ได้สำเร็จส่วนหนึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับ สำหรับ ตัวเราเองอาจจะใช้ ข้อมูลนี้ใช้หลักฐานนี้ ไปต่อยอด เป็นผลพลอยได้ในการพัฒนาตนเองสู่วิทยาฐานะ นะสู่ในการ ส่งเรื่องย้ายขอย้ายอะไรต่างๆก็มีส่วนนะครับและสิ่งที่มันได้ที่สุดก็คือเด็กนักเรียนเราก็ จะได้เรียนรู้ ได้พัฒนาตนเอง ในเรื่องนั้นๆนะครับมันก็เป็นมาตรฐานในเรื่องของการศึกษาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เอ่อเรื่องที่สาม ที่เราส่งเสริมขวัญกำลังใจมาโดยตลอดก็คือในเรื่องของการแสดงมุทิตาจิต สำหรับผู้เกษียณอายุราชการไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหาร บุคลากรอื่นนะครับครูผู้สอน ซึ่งเราก็ทำต่อเนื่องมาในช่วง ที่เราได้เข้ามาร่วมกันเป็นกลุ่มอำเภอนาเยียหนึ่งเดียวนี้นะครับ ซึ่ง อย่างปีที่แล้วเราก็ได้ทำที่ ห้องประชุมสิรินธรสาธารณสุขสิรินธรที่โขงเจียมนะครับแล้วก็มีแผนมี กิจกรรมที่เราจะต้องทำนะครับวางแผนไว้แล้วว่าปีนี้เราจะต้องทำอย่างไรไปที่ไหนก็รอให้โอกาสที่เหมาะสมนะครับ ก็เราเรายกย่องเชิดชูและให้เกียรตินะครับกับผู้ที่ ได้ทุ่มเทเสียสละอุทิศตนอุทิศ แรงกายแรงใจทำงานมาตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีจนถึงอายุหกสิบนะครับ บางท่านก็ได้ทุ่มเทเสียสละมาโดยตลอดด้วยความอุตสาหะวิริยะวิริยะนะครับ จนถึง เสียราชการด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็อยู่ด้วยความ สบายอกสบายใจอยู่รอดปลอดภัยแคล้วคลาดมาทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะร่วมมุทิตาจิตนะครับ เรื่องที่สี่ที่ทางทางกลุ่มทางคณะผู้บริหาร โดยเฉพาะคณะกรรมการกลุ่มก็มีการออกประเมินผลการปฏิบัติงานนะครับทั้ง ผู้บริหารนะครับเรื่องนี้ผมเองในฐานะที่ดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มมาสองปีนะครับ ก็ได้พยายามที่จะ ส่งเสริมสนับสนุนพวกเรานะครับให้ได้รับ กำลังใจที่ดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่อง เงินเดือนนะครับ จะเห็นว่าสองปีที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะบอกว่าทำไมผมได้คะแนนน้อยอะไรอย่าง อย่างนี้นะครับ เรียนให้พวกเราได้ทราบว่าในส่วนของผู้บริหารนั้น คณะกรรมการเราโดยท่านรองผู้อำนวยการและผม นะครับประธานกลุ่มและก็ท่านศึกษานิเทศ ให้ข้อมูลพวกเราอย่าง เป็นธรรมที่สุดนะครับมีการวัดผล ประเมินผลจากผลงานที่ประจักษ์เชิงประจักษ์แล้วก็การเก็บข้อมูลพร้อมด้วยหลักฐานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ส่วนนี้นะครับคะแนนที่พวกเราได้ทำไปก็ได้ สรุปผลโดยคณะกรรมการไม่มีใครที่จะให้สิทธิพิเศษอะไรนะครับมีความเห็นยังไงเราเป็นเพียงที่จะนำเสนอให้ ท่านผู้บังคับบัญชาคือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นผู้ตัดสินใจนะครับเพราะนั้น หลายท่านอาจจะบอกบ่นน้อยอกน้อยใจทำไมผมไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เรียนว่าอำนาจ สุดท้ายก็คือท่านผู้อำนวยการท่านก็จะมีข้อมูลในส่วนของท่านในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของสายผู้สอนนะครับเราก็พยายามที่จะส่งเสริมในในปีที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าการพิจารณาเงินเดือนในแต่ละรอบนั้นนะครับมีเงื่อนไขและมีวิธีปฏิบัติจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนั้นมีข้อที่แตกต่างกันออกไปในในแต่ละครั้งแต่ในครั้งสุดท้ายนะครับก็ให้เขตทางเขตก็มีการการเม็ดเงินไว้จุดศูนย์สองอย่างนี้นะครับ และในส่วนนี้พอไปถึงในระดับเขตทางมติของบอร์ดบอร์ดเขตที่พิจารณาเงินเดือนก็มีการพิจารณาอย่างถูกต้องเหมาะสม นะครับ ถ้ามีมีมีโอกาสอย่างอย่างอย่างปีนี้นะครับ ผมก็ได้ได้ช่วยเหลือดูแลพวกเราในได้หลายหลายท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ มี สภาพ ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้คือมีเม็ดเงินนะครับในการบริหารจัดการแล้วยังไม่ถึงจุดแปดแปดศูนย์ใช่ไหมครับ ในนี้ ถ้ามีโอกาสก็ได้ดูแลนะครับได้ช่วยเหลือในส่วนโรงเรียนเหล่านี้ที่เห็นว่ามีความเหมาะสม ก็จะเห็นว่า มีบางท่านนะครับในบางโรงเรียนหลายหลายโรงเรียนนะครับ ก็ มีครูบางท่าน ในได้หลายโรงเรียนนะครับก็จะมี ได้ ได้รับ เม็ดเงินเพิ่มเติมจากที่ทางโรงเรียนได้เสนอให้ไปแล้วนะครับแต่แต่ผมก็ จำไม่ได้คงคงไม่ได้ระบุในที่นี้ว่ามีมีใครบ้างนะครับแต่เมื่อวานนี้ท่านผู้บริหารท่านได้ไปเซ็นรับทราบคำสั่งเงินเดือนแล้วก็ คำสั่งเลื่อนตั้งเงินเดือนของข้าราชการครูท่านก็คงจะเห็นแล้วนะครับ ว่ามีใครบ้างที่ได้เพิ่มเติมนะครับจากส่วนที่โรงเรียนได้ดำเนินการก็ขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนนะครับทั้งท่านผู้บริหารแล้วก็ท่านคณะครูทุกท่านนะครับ ใน ส่วนในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพด้านการเรียนการสอนนะครับ เมื่อสักครู่ท่านดร.ปิยทันท่านก็ได้นำเสนอไว้ว่าในระดับ กลุ่มของพวกเรานั้นได้มีการดำเนินการยังไงบ้างนะครับในช่วงที่สองปีที่ผ่านมานั่นผมผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าเป็นเรื่องที่โชคดีอย่างยิ่งนะครับที่เราได้ทีมงานศึกษานิเทศมาเป็นพี่เลี้ยง นะครับมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในเรื่องวิชาการของพวกเรานะครับ มันจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้พวกเรา มีความรู้สึกว่าเราเหนือกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับเหนือเหนือกว่ากลุ่มอื่นๆทั้งสิบ สิบเอ็ดกลุ่มที่มีอยู่คือกลุ่มโรงเรียนใน เขตสี่ของเรามีอยู่สิบสองกลุ่มนะครับในตอนนี้ในกลุ่มนาเยียนั้นรู้สึกว่ามีความพิเศษนะครับมีทำอะไรก็รู้สึกจะก่อนเพื่อน ซึ่ง วันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นกลุ่มเดียวนะครับที่มีการประชุมออนไลน์แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษนะครับจาก เรามีโปรแกรมดีๆมีบุคลากรดีๆมีพี่เลี้ยงดีๆนี้นะครับ แล้วในในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ พัฒนาบุคลากรพัฒนาครูในเรื่องของการเรียนการสอนในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆเราก็ได้รับสิทธิพิเศษไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ อบรมเชิงปฏิบัติการ สร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี นะครับ ในเรื่องของ การพัฒนาศักยภาพ สารสนเทศ สารเทคโนโลยีและก็อบรมเชิงปฏิบัติการหุ่นยนต์อัตโนมัตินะครับ อย่างนี้นะครับการเรียนรู้ ตามรูปแบบ ของการจัดชั้นเรียน Lesson Study นะครับ หรือ Active Learning อย่างนี้เราก็ได้รับสิทธิได้รับโอกาสจาก ทางท่านดร.ปีทันและคณะนะครับเป็นโอกาสแรกๆนอกนั้นกิจกรรมที่เราทำมา ที่เราภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่เราทำนะครับได้ดีมากๆก็คือในเรื่องของการติดตามนิเทศติดตามผลแบบกัลยาณมิตรนะครับเยี่ยมบ้านประสานพลังมีการเยี่ยมชั้นเรียนโรงเรียนคู่พัฒนามีการสะท้อนผล ซึ่งในส่วนนี้เท่าที่ผมได้รับทราบแล้วก็ประเมินมาไม่มีใครไม่มีกลุ่มใดที่ได้ทำจริงจังเหมือนกับพวกเรานะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะบอกว่า ไม่รู้ทำอะไรไปไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ให้เรียน ให้พวกเราได้รับทราบว่านี่นี่คือโอกาสในการพัฒนาหลาย หลายท่านนะครับ ก็มีความภาคอกภาคภูมิใจนะครับว่า อยากให้ทำอีกเหมือนที่ สถิติ ในการตอบแบบสอบถามมานะครับในในภาพรวมนั้นเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งและก็เป็นโอกาสซึ่งพวกเราควรจะรับโอกาสนี้แล้วก็พัฒนาให้มันก้าวหน้า เพื่อให้เกิดคุณภาพกับผู้เรียนใน โอกาสต่อๆไปให้มากยิ่งขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ การอบรมการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ด้านการบริหารงานสนับสนุนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการอบรมเจ้าหน้าที่พัสดุในการอบรม เอ เอ็ม เอส เอฟ หรืออะไรนะครับที่เกี่ยวกับ การสนับสนุนส่งเสริมการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพกลุ่มนาเยียของเราก็ได้ดำเนินการนะครับ ในเรื่องของความสำเร็จนะครับของครูบุคลากร ที่ผ่านมานะครับภายในกลุ่มโรงเรียนของเรามีหลายโรงเรียนนะครับได้รับความสำเร็จได้รับ ผลงานจากการประเมินจากการประกวด ทั้งในระดับกลุ่มระดับ เขตนะครับทั้งระดับจังหวัดหรือระดับ ที่สูงสูงขึ้นไประดับชาติก็มีนะครับ นี่นับว่าเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนและก็เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มพวกเราด้วยนะครับเมื่อ โรงเรียนเมื่อครูใน โรงเรียนในกลุ่มของพวกเราประสบความสำเร็จเราก็รู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยมีความชื่นชมซึ่งมันก็ออกมาว่า ของกลุ่มไหนนะครับ เขาก็บอกว่ากลุ่มนาเยียนะครับอันนี้เป็นความภาคภูมิใจที่พวกเราก็ต่างมีส่วนร่วม นะ ผลจากการทำงานนี้มันเป็น ผลจากการทำงานของครูผู้มีความตั้งอกตั้งใจผู้บริหารก็มีวิสัยทัศน์นะครับซึ่ง ก็ พวกเราก็ต้อง มีความ ยินดีด้วยนะครับและก็ขอสนับสนุนให้พวกเราได้รับโอกาสในการพัฒนามากๆยิ่งขึ้นต่อไปซึ่งคณะกรรมการผู้บริหารในระดับ กลุ่มก็ คงจะมีโอกาสได้สนับสนุนให้การช่วยเหลือพวกเราในการพัฒนา มากๆยิ่งขึ้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงสองปีที่ผ่านมานี้ ก็จะเห็นได้ว่าเรา ประสบปัญหาความยุ่งยาก ในเรื่อง ภาวะโควิด นะครับพวกเราก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วทำให้ หลายหลายกิจกรรมเราก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการไปได้นะครับ ในงานกิจกรรม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหลายอย่างที่เรามีมติร่วมกันจะต้องมาทำร่วมกันอย่างเช่นลูกเสือเล่นกีฬา หรือการเข้าค่ายวิชาการอะไรต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ก็เนื่องจาก สภาวะในเรื่องของ ภาวะทางการป้องกันโรคนะครับก็เป็นไปตามมาตรการเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ได้ นะครับเราก็คงจะต้องรอโอกาสและรอจังหวะ นะครับเมื่อ สถานการณ์มันดีขึ้นและมีความปลอดภัยพวกเราทั้งสิบสี่โรงก็คงมีโอกาสได้มีการเข้าค่ายมีการพัฒนากิจกรรมนะครับทั้งด้านวิชาการทั้งด้าน กิจกรรมนักเรียนหรืออื่นๆนะครับเพื่อ ให้พวกเราได้มีโอกาสได้ปฏิสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้น หรืออย่างเช่นที่ยังเนี่ยต้องมีดำเนินการอยู่อย่างเช่น ในเรื่องของการไปศึกษาดูงานร่วมกันนะครับซึ่งทางผู้บริหารทางของเราก็ยังยังต้องตั้งเป้าหมายไว้อยู่เพียงแต่รอจังหวะและรอโอกาสอยากให้พวกเราได้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับสร้างความเป็นหนึ่งเดียวให้เป็นไปตามหลักการและสโลแกนของพวกเรานะสร้างความ หนึ่งกลุ่มหนึ่งอำเภอเพื่อความเป็นหนึ่งนะครับถ้าพวกเราหลอมเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้นะครับรวมใจรวมกันแข่งก็เชื่อว่า หลักการนี้ก็ไม่น่าจะ ที่จะไกลเกินฝันของพวกเรานะครับ ท่านผู้บริหารท่านคณะครูทุกท่านครับ ผมอยากจะเรียนให้พวกเราได้ทราบว่าการดำรงตำแหน่งประธานกลุ่มนะครับซึ่งตามระเบียบนั้น ระเบียบของสำนักงานเขตพื้นที่นั้นก็ให้ดำรงตำแหน่งในวาระได้คราวละสองปีนะครับติดต่อกันได้ไม่เกินสองวาระ ซึ่งในการดำรงตำแหน่งของผมในครั้งนี้นะครับก็เริ่มมา ก็ครบปีสองปีการศึกษาเป็นไปตามระเบียบแล้วนะครับก็ในช่วง สองปีที่ผ่านมานะครับในช่วงที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้บริหารจากคณะครูนะครับเป็นอย่างดียิ่งก็ประสบความสำเร็จ ได้ในระดับหนึ่งผมเองนะครับมีความตั้งใจที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อพวกเราทำยังไงจะสร้างความ ปองดองสร้างความเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ให้กับกลุ่มพวกเราได้ มีความ มีกำลังใจนะครับ มีความพร้อม ที่จะดำเนินงานนะครับเพื่อให้กลุ่มของเราเกิด ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็ขอบคุณในความร่วมมือขอบคุณในความ ร่วมใจร่วมแรงสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับมีหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ยัง ขาดตกบกพร่องอยู่นะครับก็ขอได้ ให้พวกเราได้ นำไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไปในสิ่งที่เป็นเป็นเป็นบทบทเรียนจากการบริหารครั้งนี้นะครับ ก็ ขอฝากว่าใน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ เราคงจะต้องมีการเลือก ประธานกลุ่มคนใหม่ หรือท่านใดจะอาสาเข้ามาทำงานตรงนี้ก็ขอขอฝากว่า คงเป็นท่านที่มีความทุ่มเทเสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อโรงเรียนของพวกเราทั้ง สิบสี่ โรง คงจะต้องเป็นผู้ที่ มีความเอื้อเฟื้อสามารถดูแลเกื้อหนุน สำหรับโรงเรียนที่มี สภาพฐานะความไม่พร้อมมีอ่อนกำลังทั้งในเรื่องงบประมาณทั้งในเรื่อง ทรัพยากรทรัพยากรบุคคลอะไรต่างๆนะครับเราต้องดูแลด้วยกันโรงเรียนใหญ่ต้องดูแลโรงเรียนเล็กเป็นพี่เลี้ยงดึงพวกเราก้าวไปด้วยกันคงไม่ปล่อยให้โรงเรียนเล็กหรือโรงเรียนที่ ไม่เข้มแข็งต้องยืนอยู่โดดเดี่ยวนะครับ รวมทั้งคณะครูทุกคนด้วยนะครับก็อยากให้ท่านประธานกลุ่มคนใหม่ที่จะเข้ามานะครับพยายามให้เข้าถึงบุคลากรนะครับให้ขวัญกำลังใจเพื่อจะเป็นแรง เสริมให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงานให้ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากนะครับขอฝากจะเป็นด้วยการ กระบวนการวิธีใดๆก็แล้วแต่นะครับก็ คิดว่าในโอกาสข้างหน้าก็ คณะกรรมการกลุ่มของพวกเรานะครับและก็ภายใต้การสนับสนุนของทางสำนักงานเขตพื้นที่ทางคณะศึกษานิเทศ ก็คิดว่าจะทำให้กลุ่ม นาเยียของเรานะครับ ก้าวไปสู่ความเป็นหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและก็มีความโดดเด่นทั้งในระดับที่สูงๆขึ้นไปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ขอบคุณมากครับ